ก็เลยมาคุยกันสิ่งที่คนไทยและธุรกิจไทยมีศักยภาพมากก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์
คือคิดสร้างสรรค์เพื่อทำให้เกิดมูลค่าและคุณค่าทางเศรษฐกิจขึ้น
แล้วประเทศไทยเราล่ะเราสร้างสรรค์อะไรได้บ้าง
โอ้เยอะแยะ
ผู้ประกอบการฟังเราไปแล้วเราทำอะไรได้บ้างนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดเจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาทุกวันจันทร์ 4:30 น.ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี Chulalongkorn University และผมเล็กมนต์ชัย วงษ์กิตติไกรวัลครับผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง 16 และ bizclass.com อาจารย์ครับวันนี้เนี่ยเรามาคุยอะไรที่มันสร้างสรรค์กันดีกว่าหลังจากที่
ปกติเราไม่คุยกันสร้างสรรค์หรอครับเล็ก
ไม่ค่อยมีสาระ <laughs>
<laughs>
สร้างสรรค์เนี่ยผมชอบคำนี้เหมือนกันนะมันต้องสร้างและสรรค์ก็คือมันควรจะต้องมีประโยชน์แล้วก็เกิดอะไรใหม่
ครับ แล้วก็ต้องกลั่นกรองคือการสรรนี่มันต้องแบบกลั่นกรองคนคิดคำว่าสร้างสรรค์นี่เก่งนะ
ผมว่าภาษาไทยเราอะคนคิดต้องบรมครูทั้งหลายที่ใช้ภาษาไทยเก่งนะอย่างเช่นคำว่าเข้าใจคือมันเข้าไปถึงในใจ
เข้าใจ
สร้างสรรค์คือมันสร้างไม่พอแล้วมันสรรด้วยอะ
น้ำใจที่มันรู้สึกแบบ มัน มาจากใจแล้วมันรู้สึกว่ามันเย็น
ชุ่มฉ่ำ
น้ำใจ ชุ่มฉ่ำ
ถ้าเกิดบอกฝรั่งเนี่ยคุณเป็นคนที่มีน้ำใจ you have water heart
นะครับ water heart ไม่ใช่
เขาก็จะแบบอะไรคือน้ำใจและคือฝรั่งอะ empathy คำเดียวเนี่ยมันก็ใช้ครอบจักรวาลมากถูกไหม
ใช่ๆหรือบางทีแบบผมก็พยายามหานะจะใช้คำว่า altruism ไม่น่าได้คือ altruism ก็ไม่ได้คือมันน้ำใจมันมีความหมายพิเศษจริงๆอะว่ามันมี
ฮะ
emotional value บางอย่าง
งั้นวันนี้ก็เลยมาคุยกันสิ่งที่คนไทยและธุรกิจไทยมีศักยภาพมากก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ครับ หรือ Creative Economy
ฮะ
เมืองไทยเขามีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงด้วยนะ
อุ้ยมีเหรออาจารย์ <laughs> อายาไม่รอบมีขีดเส้นใต้มี
<laughs> ครับ มีก็คือ Creative Economy Agency หรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี
ฮะ
ครับที่ท่องได้เนี่ยเพราะว่า อยู่ในบอร์ดเขา
โอ้ตายแล้วผมถอนคำพูดเมื่อกี้ฮะ ผมก็ได้ยินชื่อมาสักพักหนึ่ง <laughs> โอเคไม่เป็นไร
<laughs> ครับ <laughs> ไม่ทันละ ไม่แต่คนไม่ค่อยรู้จัก
องค์กรที่ทำ ฮะ
ชื่อยาวๆของเรานะแต่พอพูดชื่อของ จะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของเราแล้วกันแต่จริงๆก็ไม่ได้เป็นของจับต้องได้มันผลิตภัณฑ์ของเรามันคืออย่างเช่น
ฮะ
TCDC
อ๋อเลยอ๋อ
พิพิธภัณฑ์อันนั้นนั่นเอง TCDC หรือบางกอกดีไซน์วีค
ฮะฮะ ฮะฮะ ครับ
เชียงใหม่ดีไซน์วีค
ครับ
ปักใต้ดีไซน์วีค
ครับ
ครับอีสาน Creative Fest อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีกิจกรรมที่คนรู้จักชื่อกิจกรรมที่ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เขาไปทำขึ้นมาแต่ว่า ถ้าพอบอกว่ามาจากไหนนะมาจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์คนก็จะอะไรนะ
งั้นถึงเวลาที่อาจารย์เอกจะผลักดันเรื่องของcorporate brand สักที
ใช่เราก็ได้คุยกันเหมือนกันว่าเราต้องทำเรื่องของ
ครับ
corporate branding แล้วก็สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยจริงๆแล้วต้องมานั่งคุยกันจริงๆแล้วคนพอจะเข้าใจเหมือนกันเช่น หลังๆเนี่ยเอ๊ะ K-pop
ห้า
มันเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ครับ
หรือหลานม่า
ห้า
อันนี้เศรษฐกิจสร้างสรรค์คือ มันไม่ได้แค่ทำให้คนเห็นว่าหนังน่าดูเข้าไปดูกันเยอะแต่รู้สึกว่า อยากมาเที่ยวเมืองไทย
ครับ
อยากจะเห็นวัฒนธรรมอยากจะเข้าใจชีวิตของคนไทยมากขึ้นรู้สึกอินกับคนไทยไปด้วย
ครับ
ครับแล้วมันก็สร้างสรรค์ไม่ใช่แค่มูลค่าแต่คุณค่าทางเศรษฐกิจ
อืม
อันนี้คือเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์
อืมแล้วถ้าเราถามแหมอันนั้นมันเคคือแบบชาวบ้านก็รัฐบาลเขาสนับสนุนมาเรื่องเดิมอีกแล้วรัฐบาลเขาสนับสนุนเคป๊อปอย่างนั้นอย่างนี้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วประเทศไทยเราล่ะเราสร้างสรรค์อะไรได้บ้าง
โอ้เยอะแยะ
ฮะ
คือสมัยก่อนเนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็พยายามจะรวบรวมเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็พูดขึ้นมาว่ามี 5F
อ๋อฮะ
คือ Food โอ้โหสร้างสรรค์เมืองไทยนี่สร้างสรรค์เรื่องอาหารมาก
โอ้สุดยอดแล้วก็เป็นครัวของโลกแล้วก็มีศิลปะด้านอาหารเนี่ยล้ำเลิศ
คือศิลปะเนี่ยไม่ได้แค่คือคนบอกว่าศิลปะด้านอาหารเนี่ยในเรื่องของการทำอาหารให้อร่อยกลมกล่อมก็เรื่องหนึ่งแต่ศิลปะที่จัดวางในเรื่องของ presentation เนี่ยเมืองไทยก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะคุณเล็กคือถ้าจะบางทีสวยจนไม่กล้ากินอะ
ฮะ อืม
สลักสลาโอ้โหคนสลักเก่งนี่สลักเก่งจริงๆ
แล้วทั้งอาหารไทยดั้งเดิมอาหารไทยที่เป็นฟิวชั่นแค่บอกว่าจงนำเสนอต้มยำกุ้งเชื่อไหมว่าสามารถนำเสนอได้มากกว่า10รูปแบบ
ใช่แล้วก็ใช้แบบฟิวชั่นใช้แบบไทยดั้งเดิมมีวิธีการบางทีใส่กามา
ห้า
บางทีใส่เป็น ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่คล้ายๆกับ การต้มกาแฟ
ครับ
แต่ใช้ต้มยำ
อ๋อเหรอเก๋จัง
คือแล้วบางทีก็ใช้ลักษณะคล้ายๆกับชา
ครับ
คือถ้าเราต้มชาแบบไหนก็ใช้เครื่องต้มยำใส่ไปเป็นชา ก็ร้อยแปดพันประการนะคนไทยเก่งมากจริงๆแต่ว่าไม่ใช่แค่ฟู้ดเราเก่งไฟท์ด้วย
ทำอะไรอาจารย์
มวยไทย
ห้า
ครับอะไรเหมือนเกิดมาแล้วเขาบอกว่าคนไทยนี่เกิดมามี DNA ต่อยมวยไทยได้อยู่แล้ว
Fight ภาษาอังกฤษไม่ใช่ไปไฟนะ
แต่ก็
เออ
คล้ายๆกัน
<laughs> ไปไฟมันดูเหมือนเออ
เมืองไทยก็เกิดมาไฟได้นะ
แล้วยิ่งตามบริเวณชายแดนตอนนี้อารมณ์มันจะไฟอยู่ปะเออใจเย็นๆมาไฟก่อนครับ
ไฟ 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 ไฟแล้วก็คือรูปแบบดั้งเดิมก็มีการพัฒนาขึ้นก็จะเห็นว่าเวทีราชดำเนินหรือเวทีลุมพินีก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากผมเคยไปถามนะคุณเล็กว่าฝั่งของคนที่มา
ครับ
rebrand ก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ rebrand ราชดำเนินเนี่ย
อืมอืม
คือ การไหว้ครู มองในมุมหนึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์ มองในอีกมุมหนึ่งคือเบื่อต้องพูดกันตามตรง
อืม
คือ เร็วๆอยากดูเขาต่อยมวย
ฮะ
ก็เลยต้องไปถามเขาว่าการรีแบรนด์มวยไทยเนี่ย ทางราชดำเนินเห็นว่าอย่างไรกับการไหว้ครู
ครับ
เขาก็พูดเหมือนกันบอกว่าทำให้สั้นลงตอนแรกก็คิดว่าทำให้สั้นลงจะได้ต่อยมวยเร็วๆหรืออะไร
เออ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 
ทำ เอ๊ะไม่ใช่ เพราะ นี่คือเรื่องของทุกอย่างมันพัฒนาได้อย่างสร้างสรรค์แต่มันไม่สามารถทำลายภูมิปัญญาได้
ครับ
ดังนั้นแทนที่จะทำให้เบาลงน้อยลง เล่นใหญ่เลย ตั้งเวทีระนงระนาดทำให้สวยๆ
อ๋อ
แล้วให้กลายเป็นอีกหนึ่งโชว์เลยช่วยให้ทุกคนคิดว่าไม่ได้มาดูมวยอย่างเดียวต้องมาดูอันนี้ด้วย
อันนี้เรียกว่าฉลาดก็คือแทนที่จะตัดทิ้งแล้วก็ทำอะไรที่มันง่ายๆ
ครับ
กลายเป็นใส่ความซับซ้อนเข้าไปเพื่อทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มจนจากเบื่อกลายเป็นว้าว
ว้าวกลายเป็นแบบว่าคนพอเริ่มเล่นเป็นวงดนตรีขึ้นเล่นปั๊บทุกคนต้องถ่ายทำถ้า เล่นอเมริกันฟุตบอลก็ต้องรอดู half time show
ครับ
ดูมวยก็ต้องรอดูไหว้ครูโชว์เหมือนกันแหละ
อืม
แล้วก็กลายเป็นการคิดเชิงสร้างสรรค์ไอ้อย่างเงี้ยคือกิจกรรมที่ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ครับ
ครับ
อันนี้อาจารย์พอพูด 2F เนี่ยมันก็เห็นภาพมากขึ้นเรื่อยๆว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ
แล้วกลายเป็นว่าทั้งตั๋วทั้งกิจกรรมมันกลายเป็น destination ไปแล้วว่าคนต่างชาติที่มาเมืองไทยมากรุงเทพแล้วต้องแวะราชดำเนิน
แล้วก็พอมาปั๊บก็รู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วปรับปรุงได้อีกตอนนี้เราก็เริ่มเห็นเวทีใหม่ๆเช่น ONE Championship คุณเล็กใครจะไปเชื่อว่า
ครับ
ONE Championship ก็คือการปรับปรุงที่เอาการ เรื่องของ Martial Arts จากทั่วโลกรวมที่สำคัญที่สุดคือมวยไทยแล้วเอาไปแข่ง
อืม ครับ
ONE Championship กลายเป็นทัวร์นาเมนต์การต่อยมวยที่มูลค่าสูงที่สุด ทัวร์นาเมนต์หนึ่งของโลก ครับ
แล้วก็โด่งดังแล้วก็ทำให้คนรู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นก็ต้องชมเขา
ใช่แล้วก็ ความภูมิใจคือเวลาเราคลิกเข้าไปดู ONE Championship ในวิกิพีเดียเนาะเราก็เห็นว่าหัวหน้าใหญ่สูงสุด CEO ก็คนไทย
ครับ
งั้น ไปคุยที่ไหนในโลกก็มักจะรู้จัก ONE Championship แล้วพอเขาคลิกเข้ามาเราก็เห็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากที่ไหนนะเกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของไทย
อืม อ่า food ไปแล้ว
ครับ
Fight ไปแล้ว
แฟชั่น
แฟชั่นนี่แหละ
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ททท.เคยพูดไว้ก็ผ้าไหมไทย
ครับ
ความงามของผ้าไทยและบางทีไม่ใช่แค่ผ้าไหมนะแล้วก็ไปเจอว่าเมืองไทยย้อมครามก็เก่ง
อืม
แถวสกลนคร
ครับ
หรือบางทีมีภูมิปัญญาเรื่องของการเอา ย้อมโดยใช้ดินใช้โคลน
ครับ
ผ้าหมักโคลนนอกจากจะสีสวยแล้วยังนุ่มด้วย
อ๋อฮะ
ผ้าเนี่ยครับเรื่องพวกนี้ก็มีแล้วนอกจากนั้นยังมีฟิล์ม ก็คือภาพยนตร์ไทย
อืม
ครับโฆษณาไทยโฆษณาไทยเก่งๆกูเลย
ได้รับรางวัลระดับโลกเยอะมาก
Cannes Award อะ Cannes Lions อะคือถ้าหนังก็ต้องอยากได้ ออสการ์ ถ้าเป็นโฆษณาก็อยากได้ Cannes Lions
ครับ
ที่เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส สูงสุดของ Cannes Lions เนี่ยไม่ใช่ทองนะ มันคือ ทองของทอง เรียกว่ากรังปรี
อืม ครับ
หรือ Grand Prize คนไทยนี่คว้า Grand Prize มาหลายตัวแล้วนะ
ครับ
คือสุดยอดเหมือนออสการ์เลยอะเพราะคนไทยเนี่ยคิดสร้างสรรค์เก่งมากโฆษณาไทยสนุกมากเลยคุณเล็ก
ครับ เออมีทั้งแฟชั่นก็แล้วมีทั้งเรื่องของฟิล์มก็แล้วมาถ่ายทำในประเทศไทยนี่ก็เก่งวิวก็สวย White Lotus เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าฟิล์มก็มาถ่ายทำประเทศไทย
ชอบไหม White Lotus
ชอบนะสวยดี
แล้วก็ได้ความรู้สึกดีๆ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นในเรื่องของคน เป็นผมผมก็อยากมาเที่ยวสมุยนะ ดู White Lotus แล้วว่า
และอยากซื้อเสื้อผ้าหรือว่าของใช้จิมทอมสันใส่
ใช่ แล้วก็อยากมาฟังเพลง
ฮะ
แล้วก็อยากมา อยู่ใน บาร์ที่อยู่ใต้แสงจันทร์ แล้วก็ดื่มม็อกเทลของไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาหารไทย คือ แล้วก็รู้แล้ว อ๋อ แล้วก็สปา
ฮะ
ครับ พระเอกนางเอกนี่โอ้โห นวดสปา meditation เรื่องของ
ครับ
wellness อะไรเงี้ย คือไอ้นี่แหละ คือกระบวนการที่ทำให้เกิดเรื่องของเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์
โอ้นี่มันก็เลอเลิศนะอันนี้เป็นตัวอย่าง 5F ใช่ไหมอาจารย์ที่อาจารย์พูด
ครับ ก็เลยเอามาฝากท่าน ยังมีอีกตัวหนึ่งคือ Fest
ครับ
ก็คือ Festival
โอ้อันนี้ไม่แพ้
ครับ
คนจัดอีเวนต์ประเทศไทยของเราเนี่ยเก่งกาจตั้งแต่และเชื่อไหมว่า12เดือนเราสามารถจัดงานอีเวนต์ใหญ่ได้12เดือนจริงๆคุณพระคุณเจ้า
แล้วก็เริ่มทำแบรนด์ลูกภายใต้แบรนด์แม่คุณเล็กคือผมมาสังเกตในมุมแบรนด์เหมือนกัน
ฮะ
เช่น เราเห็นถนนข้าวสาร นั่นคือวันสงกรานต์เนี่ย คนก็จะมาถนนข้าวสารกัน
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เริ่มเห็นถนนข้าวเหนียว ถนนข้าวหลาม แล้วก็แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้สนุกอีกแบบหนึ่ง อันนี้สนุกอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นผู้ใหญ่ให้ไปอีกถนนหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นเด็กให้ไปอีกถนนหนึ่ง ถ้าเป็นวัยรุ่นอยากจะฉีดน้ำกันแรงๆก็ไปอีกถนนหนึ่ง อยากจะเต้นเต้นรำกันหน่อย แล้วก็มีเพลงสนุกสนุก ถนนข้าวเหนียวเนี่ยเขาสนุกมากเลยนะ
ครับ
เขาเปิดเพลงลูกทุ่งเต้นกันที่ขอนแก่นน่ะ
อ๋อฮะฮะ
ครับ ครับ
มีข้าวเหนียวข้าวหลามโอสารพัดข้าวเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยแล้วกลายเป็นว่าจุดที่ทำให้ขายของดีคนก็ไปรวมตัวกัน
ซึ่งมันก็ดีไหมสำหรับผม สมมุติผมเป็นคนนอกประเทศและผมเป็นนักท่องเที่ยวน่ะ
ครับ
คือปีนี้มาข้าวสารแล้ว ปีหน้าเราก็ไปข้าวเหนียว
อืม
แล้วปีหน้า ไม่งั้นถ้าบอกว่าปีหน้าก็มาข้าวสารอีกก็เคยไปแล้วไง เคยไปข้าวเหนียวยัง เคยไปข้าวหลามยัง แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ
ฮะ แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนต้องมานั่งเก็บว่าแบบอีกงั้นปีถัดไปไปให้ครบทุกข้าวเลย ข้าวเจ้าข้าวเปลือกข้าวสุกข้าวดิบอะไรไปให้หมด
<laughs> มีเหรอ
<laughs> ไปให้ทุกข้าว
ครับแต่ใดๆก็เถอะมันคือการคิดเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์เห็นไหมครับคือคิดสร้างสรรค์เพื่อทำให้เกิดมูลค่าและคุณค่าทางเศรษฐกิจขึ้นผมยังเรียน ตอนที่อยู่ในบอร์ดททท.ยังจำได้ว่าเรียนให้บอร์ดทราบแล้วก็เรียนท่านผู้ว่าทราบว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันควรมี F ตัวที่ 6 คือ
ครับ
faith หรือความเชื่อศรัทธา
อ๋อครับ
ครับ การเที่ยวเนี่ยคุณเล็กมากรุงเทพแล้วปีหน้าจะมากรุงเทพอีกไหมมันก็พูดยากนะก็เคยมาแล้วไง
เออนั่นสิแต่ผมขีดเส้นใต้แต่ทำไมหลายคนไปไหว้พระฮ่องกงได้ทุกปีหรือทุกครึ่งปี
ใช่ ใช่ ทุกไม่ใช่แล้วเรื่องอย่างเงี้ยไม่มีน้อยลงนะ
ฮะ
คือหลังจากไหว้ทุกปีก็จะเริ่มไหว้ทุกครึ่งปีแล้วพอเป็นมากเข้าจะเริ่มไหว้ทุกเดือน
<laughs> เออไหว้ทุกเดือนนี่เป็นเอามากเหมือนกันนะ
เฮ้ยจริงๆ ผมมีเพื่อนไปทุกเดือน
ไปฮ่องกงทุกเดือน เขาหิ้วของมาขายหรือเปล่าอาจารย์
ผมอยากจะตีมือว่ามันเงินออกนอกประเทศเยอะมากเลยนะแต่
อ่า อ่า
มันเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธาเนี่ยใครก็เอาช้างมาฉุดก็ฉุดไม่อยู่
อืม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  อืมอืม
คือเขาไปแล้วเขารู้สึกสบายใจมากไป
ฮะ
มีเวลาวันเดียวก็ไปฮ่องกง
เออนี่สุดยอด
ครับซึ่งเราก็แอบทำได้นะดูอย่างพระพรหมเอราวัณ
ครับ
ไอ้ไข่ที่นครศรีธรรมราช
ครับ
ครับเหล่านี้เป็นต้นคือ ต้องไม่ถึงขั้นงมงายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่คือต้องไม่ทำให้เขางมงายครับ
อืมอืม นี่อาจารย์ผมเพิ่งไปนี่ไปที่อุบลราชธานี
ครับ
แล้วก็ไปคุยกับผู้ประกอบการโรงแรมที่นั่นแล้วพูดคุยกันเรื่อง medical tourism แล้วมันมีคนทำกิจกรรมแล้วต่างชาติชอบมากก็คือผาแต้ม
ครับ
แล้วโอ๊ยพูดแล้วขนลุกเองไม่รู้เพราะอะไรอาจารย์อาจารย์ลองนึกดูว่าอาจารย์ขึ้นไปที่ผาแต้มแต่เช้าเพื่อเห็นแสงแรกของวันใหม่และอาจารย์ทำบายศรีสู่ขวัญ
อ๋อ
รับแสงแรกของวันใหม่บนผาแต้ม
ครับ
แล้วเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีทั้งคนไทยทั้งต่างชาติไปแล้วเราชอบมาก
คือเรื่องเนี้ยผมจะบอกว่าที่นั่งคุยเรื่องของ Creative Agency Creative Economy Agency หรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยเพราะว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาภาควิชาการตลาดเองเนี่ยร่วมมือกับ CEA นี่แหละก็ได้เรียนเชิญคุณกอบการวัฒนวรางกูลนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยท่านก็นั่งบอร์ด
ครับ
CEA นะครับอยู่ด้วยกันแล้วก็เรียนเชิญผอ.ดร.ชาคริตพิชยางกูลมานั่งคุยกันบนเวทีที่คณะบัญชีแล้วก็คุยกันเรื่องของ
อืม
Creative Economy แล้ว ก็มีคำถามบอกว่าเวลาที่พูดถึง Wellness เนี่ย สร้างแบรนด์ Wellness และสร้างให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย ต้องสร้างยังไง
ครับ
เป็นคำถามผมก็ตอบว่า สร้างแบบโบราณคือสร้าง body wellness
อืม
ร่างกายแข็งแรง ครับออกกำลังกายเล่นโยคะ
เอาเราก็จะนึกถึงภาพเก่าขึ้นมาเลยชีวัตจิตน้ำอะไรนู่นน้ำด่างน้ำนั่นน้ำนี่
ใช่แล้วก็
ครับ
มาเป็นระดับที่ 2 คือเป็น mental wellness
อ๋อครับ
ครับคือดูแลใจมีเพื่อนที่ดีครับแต่ไม่พอเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ไม่เหมือนคนอื่นได้เยอะมากคือ spiritual wellness
อ๋อฮะ
ครับโขกเล็กขึ้นไปบนผาแต้มพระอาทิตย์ขึ้นบายสีเนี่ย
โอ้มันสุดยอดนะ
มันสุดยอดมันทำให้คนที่
อืม
กำลังอารมณ์ขุ่นมัวกำลังไม่สบายร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าแปลว่าได้ทั้ง body ได้ทั้ง mind แต่มันได้สปิริตคือจิตวิญญาณด้วยนะมันถึงขนลุกไง
อืมเพราะพอพูดไปแล้วเราก็รู้สึกว่าคือมันมีเรื่องราวมันมีวัฒนธรรมแล้วก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นผู้ประกอบการฟังเราจะ 5F ก็ดีจะไปเรื่อง wellness จะไปเรื่องอะไรก็ดีแล้วเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยผู้ประกอบการฟังเราไปแล้วเราทำอะไรได้บ้างนะเพราะว่าบางคนอาจจะพูดพี่ไม่มีหัวด้านการตลาดเลยเป็นคำพูดที่ได้ยินบ่อยมาก
ไม่ พี่ไม่คิดสร้างพี่เป็นคนไม่คิดสร้างสรรค์พี่ทำงานอย่างเดียว
ฮะ
แค่นี้ก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วจะให้เอาเวลาไหนมาคิดสร้างสรรค์
โอ้อันนี้อาจารย์พูดตรงตามสคริปต์เป๊ะเลยครับ
<laughs> ทีนี้ทำยังไงดีคำตอบก็คือเราก็มีโครงการเกิดขึ้นอันนี้เล่าถึงโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนด้วยนะครับ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์กับคณะบัญชีจุฬาโดยภาควิชาการตลาดก็เลยร่วมมือกันแล้วก็จัดโครงการชื่อ Creative X
มันคืออะไรอาจารย์
เป็นโครงการเรียนแบบ Executive Program คือมาเรียนระยะสั้นประมาณ 2-3 เดือนนะครับเราจะเริ่มเรียนกันเดือนพฤศจิกายนนี้ไล่ไปจนถึงเดือนธันวาคม
ครับ
โดยที่เราจะไปมีการเรียนจากโอ้วิทยากรน่าสนใจมากคุณเล็ก
ใครมั่งอาจารย์
ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทแบรนด์ไฟแนนซ์ จากอังกฤษจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเมืองไทยเนี่ยเขาไปเก็บข้อมูลมาแล้วนะ
ครับ
ว่า ประเทศต่างๆในโลกนี้มองเมืองไทยว่า ทำธุรกิจสร้างสรรค์อะไรได้บ้าง
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่เรามองตัวเองนะ
ใช่
โลกมองเราอย่างไร
เยอรมันมองไทยเนี่ยดูเรื่องอะไรบ้างฝรั่งเศสมองไทยจีนมองไทยต้องไม่เหมือนกันแอฟริกามองไทยเนี่ยแต่ละประเทศมองไทยมองด้วยเรื่องอะไรบ้าง
อืมอืม ครับ
ที่จะเอาไปทำต่อยอดได้หากท่านอยากเปิดตลาดต่างประเทศอันนี้ตัวอย่างวิทยากรเรา หรือเรามีเจ้าแม่ด้านการสร้างแบรนด์สถานที่
ห้า
เช่นแบรนด์เมืองแบรนด์ประเทศชื่อคุณ
อืม
Professor Magdalena Forex นะครับซึ่งท่านจะบินมา
ครับ
แล้วก็จะมาสอนให้คือเป็นตัวจริงด้านการสร้างบางคนบอกอยู่ในย่านบางคนเป็นหอการค้า
ครับ
บางคนทำสมาคมในพื้นที่จังหวัดท่านมาเรียนเลย ครับแล้วก็มีท่าน คุณกอบการวัฒนวรางกูลเองนะครับ
อืมอืม
คุณอัจกาศรีบุญเรืองนะครับพี่ขาวซึ่ง ท่านก็สนใจเรื่องนี้เคยเป็นประธาน CEA อยู่เดิมแล้วปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาบอร์ดนะครับมีท่านผอ. CEA มีคณาจารย์จากจุฬาท่านศาสตราจารย์ดร.วิเลิศภูริวัฒน์ท่านอธิการบดีนะครับมีตัวผมเองแล้วก็อีกหลายๆคนท่านอาจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์อย่างนี้เป็นต้น
ครับ อ๋อ
ของอาจารย์คุณเล็ก
ครับ
ครับอาจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์จากเศรษฐศาสตร์งั้นมารวมตัวร่วมมือกันเพื่อขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในโครงการ
ครับ
Creative X
Creative X แล้วอย่างนี้ใครมาเรียนได้บ้างอาจารย์
ใครก็ได้ที่คิดว่าการขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์มีความสำคัญ
ฮะ
แล้วก็อยากจะเรียนเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ ได้วุฒิบัตรจุฬาด้วย ได้เพื่อนด้วย ปัญหาคือเรารับได้แค่ 30 คน ตอนนี้สมัครมาแล้ว 26 แต่4 ที่นั่งสุดท้าย
น้อยจังอาจารย์ทำไมรับน้อยจัง
ก็ต้องขออภัยมาบอกข่าวช้าไปหน่อย ก็ประกาศออกไปปั๊บคนก็แห่กันมาสมัคร
ฮะ
ตอนนี้มีท่านอธิการบดีหลายมหาวิทยาลัย ท่านรองอธิการบดี ท่านคณบดีก็มากันนะครับ
อืม
สื่อมวลชนก็มาสมัครกันจากหลายสื่อนะครับ
ครับ
มีทางฝั่งของ ผู้บริหารองค์กรส่วนท้องถิ่น
อืม
เขาอยากจะมาสร้างเมืองสร้างย่านเขาก็มากัน แล้วก็เอเจนซี่เอกชนครับโอ้ combination ดีมาก แล้วเป็นเบอร์ไม่มีใครต่ำกว่าเบอร์ 2 เลยเท่าที่ดู
ครับ
ครับเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 ขององค์กรทั้งนั้น ท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่จากบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดด้านสื่อสารองค์กรครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ก็ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็กรุณาส่งคนเข้ามาตอนนี้ก็ได้ถ้าท่านเข้ามาก็เพื่อนเต็มเลย
อืม ฮะ
แต่ว่าเวลา ที่นั่งมันจะเต็มแล้ว ก็เอามาบอกเฉยๆโทรศัพท์ไป
อย่างนี้สนใจสมัครทำอย่างไรได้บ้าง
02 218 5794 5 ภาควิชาการตลาดนะครับ
ฮะ
ที่บัญชีจุฬา 02 218 5794 5 แต่ว่า เรียนไม่ทัน
ครับ
ยังไม่ได้กำหนดยังไม่ได้สแปร์เวลาไว้เรียน ท่านเข้าไปรู้จัก CEA หรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ แล้วเข้าไปดูไปร่วมกิจกรรม ไปเที่ยว TCDC บ้าง
ตรงไหนบ้างอาจารย์
ถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครง่ายที่สุดก็คือไปที่ไปรษณีย์กลาง
ครับ
ครับ แล้วก็สมัยก่อน TCDC อยู่ที่ Emporium คนก็จะไปห้าง Emporium ก็เป็นที่รู้กันว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่ TCDC อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่ปีกหนึ่งของอาคารไปรษณีย์กลางบางรัก
อืมอืม ครับ
ครับ ก็สามารถไปได้เข้าไปชมกิจกรรมการออกแบบที่สร้างสรรค์ มีห้องสมุด มี co-working space มีกาแฟอร่อย นี่ขายของเยอะมากใช่
ถ่ายรูปก็สวยอ่ะ
แต่เราไม่ได้มีแค่นั้น เรามีตามภูมิภาคไม่ว่าจะเป็น TCDC เชียงใหม่ TCDC ขอนแก่นนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ จังหวัด ปีที่ผ่านมาเปิดไปอีก 10 ที่ ปีหน้าก็อยากจะเปิดสัก
โหครับ
10 ที่
โอ้โห
ก็เอาเต็มที่เลยครับ
ไม่แน่วันข้างหน้าจะมี TCDC จุฬาก็ได้
โอ้ who knows
<laughs> ให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยแล้วกันว่าความคาดหวังสำหรับผู้ที่เข้ามาเรียนเนี่ยในหลักสูตรนี้เขาควรจะได้อะไรกลับไป
ได้วิธีการคิดและการทำเราพยายามทำให้เกิด2อย่างนะครับคือ เราอยากสร้างให้เกิดวิธีคิด คือระบบคิด แต่เราอยากสร้างให้เกิดวิธีการทำ คือบางคนคิดแล้วไม่ทำ
อืม ก็ไม่เกิดอะไร
บางคนทำแล้วทำเป็นแล้ว แต่ว่าคิดต่อไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยคิดกับทำมันต้องผสานกันไปผสานกันมาแล้วเราออกแบบหลักสูตรก็จะออกแบบที่ balance กันระหว่างส่วนที่เป็นเรื่องของการคิดการมองเห็น เพราะไม่งั้นมันสร้างสรรค์ไม่ได้ แต่บางคนคิดสร้างสรรค์ไปมันเอาไปทำจริงไม่ได้เราก็เลยต้องพยายามมีส่วนของการทำจริงและประกบกัน
อ๋อคิดแล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วยและทำอย่างสร้างสรรค์
ใช่ ครับก็เลยออกมาเป็นหลักสูตร Creative X ก็อันนี้เอามาฝากกันแต่อยากให้รู้จักเรื่องราวของ Creative Economy มากกว่าว่าอ๋อมันมี
อืม
หลักการอีกหลักการหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากก็คือหลักการเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เห็นว่า วันนี้เนี่ยคนรู้จักเมืองไทยเยอะขึ้นจากซีรีส์ไทยซึ่งเป็นซีรีส์
ครับ
วาย Girl Love
ครับ
ไปถามเพื่อนอเมริกาใต้ ตอนนี้รู้จักเมืองไทยดีมากคุณเล็กรู้จักคิดว่าน่าจะเป็น
ครับ
White Lotus ใช่ปะแต่อเมริกาใต้อะเขาคือประเทศแห่ง
ใช่
Girl Love ภูมิภาคแห่ง Girl Love
อ๋อคู่หลิงออมก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ
หลิงออมรู้จักแน่นอนแล้วตัวหลิงออมเนี่ยค่าตัวเนี่ยแพงเท่ากับดารา Boy Love ดังๆที่สุด
โอ้ฮะ
แบบนี้เลย ครับ
เออเออเออมันมีโอกาสอีกมากมายเลยมีโอกาสอีกมากมายแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ครับก็เลยนำมาฝากกันวันนี้แล้วก็ฝากโครงการ Creative X ซึ่งกำลังจะเต็มแล้วด้วยนะครับครับ
ครับ นี่คือรายการ Biz Genius วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการครับอาจารย์เอกผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ